วันนี้จะพามาสักการะขอพรท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่วัดประดิษฐารามนะครับ ขอพรโชคลาภความร่ำรวยนะครับ และขจัดสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตนะครับ และมาไหว้พระนอนศักดิ์สิทธิ์นะครับ อายุ100 กว่าปีนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดมอญนะครับ วัดประดิษฐารามนะครับ วันนี้ก็จะพามาเที่ยวชมวัดประดิษฐารามนะครับ วัดมอญนะครับ อยู่บริเวณ ฝั่งธนนะครับ แถวบ้านสมเด็จนะครับ และนี่จะเป็นเจดีย์คู่นะครับ เจดีย์คู่ทรงมอญนะครับ สวยงามมาก ตรงนี้จะเป็นลานธรรมนะครับ ลานธรรมวัดประดิษฐารามนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในนะครับ ให้ดูซุ้มประตูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิหารนะครับ นี่ครับวิหารสมเด็จองค์ปฐมนะครับ นี่เข้าไปไหว้พระก่อนนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็น สมเด็จองค์ปฐมนะครับ นี่สวยงามมากครับ นี่ก็จะเป็นบทสวดบูชาสมเด็จองค์ปฐมนะครับ ตรงนี้จะเป็นวิหารสมเด็จองค์ปฐมนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าชมนะครับ ตรงนี้หลวงปู่โตนะครับ อดีตเจ้าอาวาส รูปที่หนึ่งนะครับรูปแรกนะครับของวัดนะครับ นี่ครับ หลวงปู่โตนะครับ ตรงนี้เราก็จะ มาสักการะขอพรกันได้นะครับ ท่านเป็นเจ้าอาวาส รูปแรกนะครับของวัด ในนี้ก็จะเป็น วิหารนะครับ วิหารสมเด็จองค์ปฐมนะครับ ตรงนี้หลวงปู่ทวดนะครับ และด้านข้างก็จะเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์โตนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นนี่ครับคาถาบูชานะครับ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ นี่นะครับ วิหารสมเด็จองค์ปฐมนะครับ จากด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น เจดีย์คู่ทรงมอญนะครับงดงามมากนะครับ ต่อไปเราก็จะเดินเข้าไปด้านในนะครับ บนรั้วนะครับในบนรั้วทุกรั้วนะครับ นี่จะมีหงส์นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของวัดมอญนะครับ ต่อไปเข้ามาด้านในนะครับ นี่เลยครับ เราจะมาเห็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ มาขอพร ขจัด สิ่งไม่ดีนะครับออกจากชีวิตนะครับแล้วก็ขอโชคลาภ ขอเงินทองนะครับ โชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ งดงามมากนะครับนี่ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ต่อไปเราก็จะเดินเข้าไปด้านในนะครับ
เดี๋ยวเราจะเดินชมโดยรอบก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาสักการะท้าวเวสสุวรรณและไหว้พระนอนกันนะครับ
และนี่คือพระนอนนะครับ พระนอนศักดิ์สิทธิ์ของวัดประดิษฐารามนะครับ ที่ อายุกว่า100 ปีนะครับ ต่อไปจากพระนอนนะครับเราก็จะเดินเข้าไปนะครับ ตรงระเบียงคดนะครับ นี่นะครับ พระแก้วมรกตนะครับ นี่ สมเด็จองค์ปฐมนะครับ และบริเวณนี้ก็จะเป็น พระประจำวันเกิดนะครับ นี่ ของผมพุธกลางคืนนะครับ เนี่ยเขาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็น นี่ครับ รูปการ บูรณะนะครับบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ วัดนะครับ นี่นะครับเป็นรูปการบูรณะ องค์พระนอนศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่นะครับ เป็นรูปการบูรณะ องค์พระนอนนะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ สงบร่มรื่นมากนะครับ
ด้านนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปสำคัญต่างๆนะครับ
นี่ครับพระแก้วมรกตนะครับ นี่ครับ และพระพุทธรูป ประจำวันเกิดนะครับ นี่ก็พระนอนศักดิ์สิทธิ์นะครับ พระนอนศักดิ์สิทธิ์นะครับอายุกว่า100 ปีนะครับที่วัดประดิษฐารามนะครับ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตน้อมสักการะไหว้พระขอพรจากองค์พระนอนศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในวิหารพระนอนหลังนี้ที่เหล่าเทพเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายบูชาแล้วด้วยเสียงเก้าเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวข้าพเจ้า ต่อไปก็ ผมจะสักการะท้าวเวสสุวรรณนะครับ ในเครื่องสักการะนะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ธูป9ดอกเทียน1เล่ม ดอกไม้สีแดงพวงมาลัยสีแดง น้ำหวานสีแดงผลไม้หรือขนม ไม่จำเป็นต้องครบทุกข้อนะครับบูชาเฉพาะธูปเทียนก็ได้ นี่ครับ ตู้บริจาค นี่ครับน้ำแดงท้าวเวสสุวรรณ นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะ สักการะท้าวเวสสุวรรณก่อนนะครับ นี่นะครับ เรามีเท่าไหร่แล้วก็ ใส่ตามศรัทธาแล้วนะครับ นี่ครับธูปเทียนนะครับ1ชุดนะครับ แล้วก็ดอกไม้แดงนะครับ นะครับดอกไม้แดง และน้ำแดงนะครับ นี่นะครับทีนี้เราก็ได้เครื่องสักการะ ท้าวเวสสุวรรณแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะสักการะท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่นะครับ นี่ต่อไปแล้วก็จุดธูปเทียนนะครับ นี่นะครับ ธูปแดง9ดอกนะครับ นี่แหละครับแล้วก็ บูชาท้าวเวสสุวรรณเลยครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ นี่ครับเสร็จแล้วแล้วก็ ปักธูปนะครับ นี่นะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ สามารถมาสักการะได้นะครับที่วัดประดิษฐารามนะครับ แถวบ้านสมเด็จฝั่งธนนะครับ อยู่ตรงถนนอิสรภาพนะครับ
ใครที่ชีวิตช่วงนี้มีปัญหามีอุปสรรคนะครับ มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ จะช่วยให้ชีวิตราบรื่น มีโชคและประสบความสำเร็จได้ครับ และท่านยังช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตด้วยนะครับ
ต่อไปเราจะเดินขึ้นไปพระอุโบสถนะครับ นี่และนี่นะครับพระประธานนะครับ พระประธานในพระอุโบสถวัดประดิษฐารามหรือวัดมอญนะครับ งดงามมากนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นคำ บูชาพระประธานนะครับ สวยงามมากครับ นี่นะครับ นี่คือภายในพระอุโบสถนะครับพระอุโบสถวัดประดิษฐารามหรือวัดมอญนะครับ นี่เป็นพระประธานนะครับงดงามมากนะครับ เมื่อไหว้พระประธานเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปผมก็จะเดินออกนะครับ นี่ครับ นี่ด้านนี้ก็จะเห็นหอระฆังนะครับ หอระฆังคู่นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่นะครับพระอุโบสถนะครับที่ เดินลงมานะครับ ทีนี้ผมก็สักการะเรียบร้อยแล้วนะครับ สักการะท้าวเวสสุวรรณเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ขอให้ข้าพเจ้าได้ร่ำได้รวยนะครับ มีเงินมีทองมีโชคมีลาภมากมายมหาศาลด้วยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็เดินออกแล้วนะครับ นี่ หอระฆังนะครับ มีเจดีย์คู่ทรงมอญนะครับ นี่ตอนนี้เราก็เดินออกนะครับ สำหรับวันนี้พาเที่ยวชมวัดประดิษฐารามวัดมอญนะครับ ตรงฝั่งธนแถวบ้านสมเด็จนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ ซุ้มประตูสวยมากครับ